สวัสดีครับ ในคลิปนี้เรายังอยู่กับครูต่ายนะครับ Director of Study ของ Krutoo Home School นะครับ
ค่ะ
อย่างที่ คุณพ่อคุณแม่น้องๆหลายคนทราบนะครับว่า Krutoo Home School และ APSthai เนี่ย มีบริการเรียกว่าครบ
ค่ะ
ทุกประเภทของ การเรียนอินเตอร์
One Stop Service
One Stop Service เลย
ค่ะ
วันนี้จะคุยใน part หนึ่งก็เรื่องใน part ที่เป็น Exam Center ด้วย ก็คือน้องๆหลายๆคนที่เราเนี่ยนอกจากเรียนพิเศษแล้วเนี่ยเขา
ค่ะ
มาสอบ IGCSE ที่เราด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็จะต้อง มี consult ประจำตัวของเขาทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
ในวันนี้เราจะขอไอเดียจากครูต่ายในการวางแผนสอบ IGCSE ให้เรียกว่า อะไรล่ะ Optimize ที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับน้องแต่ละคนมาขอความรู้จากครูต่ายกันครับ
ค่ะ
ผมเชิญครูต่ายครับ
ค่ะ ก็ ถ้าเกิดเท้าความถึงตัวระบบอังกฤษปกตินะคะก็
ครับ
ทุกคนจะได้เริ่มเลือก IGCSE
ครับ
8 ตัว 9 ตัว 10 ตัว 12 ตัว ก็คือแล้วแต่แหละว่าล็อกโรงเรียนแล้วก็ความเหมาะสมของเด็กนั้นเด็กคนนั้นๆนะคะ
ครับ อืม
ทุกคนก็จะมีการไปสอบรอบใหญ่ก็คือรอบ May June ของปี Year 11
อ่ะครับ
ค่ะก็คืออันนี้เป็นรอบการสอบใหญ่ ก็อาจจะมีเด็กบางคนหรือว่าบางนโยบายของโรงเรียนที่อาจจะมีการดึงบางตัว เช่นภาษาอังกฤษหรือว่าตัว Math
แมท
มาสอบตั้งแต่ปี Year 10 อะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละโรงเรียนแต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะปกติการสอบ
ครับ ครับ
IGCSE เนี่ยจะมีสอบได้ปีละ2รอบ
อืม
ข้อสอบกลางนะคะข้อสอบกลางข้อสอบใหญ่ แล้วก็เป็นการออกเกรดจากตัว exam board ก็คือไม่ใช่เป็นที่เราหรือว่าไม่ใช่ทางโรงเรียนของเขาเองด้วยซ้ำก็คือ
ครับ ครับเป็น standard test
ถูกค่ะเป็น standard test ที่ต้องผ่านตัวมาตรฐานมีการตัดเกรดพร้อมกันกับเด็กทั่วโลก
ครับ ครับ ครับ
มีการเช็คความยากง่ายเช็ค boundary grade อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ก็ทั้งสองรอบเนี่ยทั้งสองตัวใหญ่ที่เราใช้กันเยอะๆ ซึ่งเราเป็นตัว exam center ของทั้งสองตัวก็คือ Pearson Edexcel แล้วก็ของ
ครับ
Cambridge ค่ะก็คือ
ครับ
CIEE ถ้าเป็นชื่อเดิมนะคะ
ครับ
ก็ทั้งสองตัวเนี่ยจะมีสอบรอบใหญ่เมื่อกี้ที่พูดไปคือ May June
ครับ
แล้วก็จะมีสอบรอบ จะใช้คำว่ารอบย่อยก็ได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้popular เท่า
ครับ
ก็คือรอบที่เป็นรอบ October November ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ย IGCSE เนี่ยเนื้อหา มันมีเขียนชัดเจนอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
syllabus content scheme of work จำนวนชั่วโมงที่ต้องใช้ การเตรียมตัว
อืม
และมีเพิ่มเติมให้ในเรื่องของพวก past paper หรือว่าเป็นแบบ
อืม
examiner report อะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อให้คุณสามารถเตรียมตัวเองข้างนอกได้เพราะฉะนั้นเราก็จะพบเด็กหลาย
อืม ครับ
ๆ คน
ครับ
ที่มีความพร้อม
อืม
คุยกับเราเร็ว
ครับ ใช่
Early วางแผนดีกระตุ้นตัวเอง
ครับ
เจอครูถูกใจ
อืม
แล้วก็เริ่มสามารถเรียนรู้
ครับ
revision ทำ past paper ด้วยตัวเองได้เนี่ยก็จะเริ่มมีการเก็บก่อน
อือฮึ ครับ
ถ้าเกิดพูดง่ายๆ
อืม
ก็คือเรียกว่า early exam แทนที่จะเป็น May June ของตอนที่เขาอยู่ year 11 นะทำก่อนค่ะ
ก็คือครับแทนที่จะสอบทีเดียวเลย99วิชา10วิชาตอนจบ
ใช่ค่ะ
Year 11ก็คือเป็นการเกลี่ย
ค่ะ
workload ออกไป
ใช่ค่ะ ก็จริงๆทำได้ทั้งสองทางค่ะ
ครับ
สมมติเด็กบางคนที่เป็นเด็ก top form หน่อย
ครับ
เลือกที่โรงเรียน 12 ตัว รู้สึกว่าการสอบ
อืม
12 ตัว สอบอย่างน้อย 25 paper 30 paper
ครับ
เยอะเกินไปสำหรับในช่วง 2 เดือน เขาอาจจะมีการดึงบางตัวมาสอบรอบ
ครับ
May June ของปี Year 10 หรือดึงบางตัวมาสอบรอบ
ครับ
October November ของ Year 11 ทำได้เหมือนกันค่ะ
อืม
อันนี้คือการทำให้โอกาสในการได้
ครับ
A star มันสูงขึ้นใช่ค่ะก็จะเป็นประมาณนั้น
สูงขึ้น อ๋อโอเค
แต่นอกเหนือจากเด็กที่มีการเหมือนปรับให้ workload รอบสุดท้ายของตัวเองมันเหมาะสม
ครับ
ก็จะมีเด็กบางคนเหมือนกันที่มีข้อจำกัดคำว่ามีข้อจำกัดคือ โรงเรียนอาจจะไม่ได้มีวิชามากพอ
อืม
หรือไม่ได้มีวิชาตัวที่ตัวเองสนใจอยากจะทำ
ครับ ครับ
หรือโรงเรียนอาจจะไม่ได้อนุญาตให้เลือกบางตัว เช่นจริง ๆ แล้วเป้าหมายการเรียนต่อมหาลัย หรือการเรียนต่อ A level ต้องการตัวที่แบบ
อืม
มีความลึกในเรื่องของ Science ฟิสิกส์เคมี
ครับ
Bio
อืม
แต่ว่าตอนอยู่โรงเรียนอาจจะแบบโรงเรียนอาจจะแนะนำให้ทำเป็นตัว Double Science Coordinate Science อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็อาจจะมีการดึงบางตัวพวกเนี้ยมาสอบเป็นตัว separate science หรือตัว single award เพื่อให้ความรู้พื้นฐาน
ครับ
แล้วก็พร้อมสำหรับการขึ้นเรียนต่อใช่ค่ะ
ทำ A level จริง
แล้วก็ได้เกรดในตัวที่มันเหมาะสมขึ้น
ๆและได้โชว์ performance ของน้องในวิชานั้นจริงๆที่เป็น science ด้วยแยกเป็นแบบฟิสิกส์ก็ฟิสิกส์เลย bio ก็
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
bio เลยแล้ว chemistry ก็
ใช่
<coughs> เป็น chemistry ไปเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็จริงๆ ตัวนอกเหนือจากพวกวิชาหลักที่เขามักจะเลือกกันอยู่แล้วแบบ
ครับ
Math English อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง English ก็มีประเด็นเหมือนกัน
ครับ
Math ก็มีประเด็นถ้าไล่จะยาวนิดนึง
อืม
คือ Math เนี่ย ถ้าเกิดเด็กอยู่ในโรงเรียนแล้วคะแนนในโรงเรียนไม่ค่อยดีมาก สมมุติได้ทำเป็น
ครับ
core ซึ่งคะแนน
อืม
max สุดคือ C อย่างเงี้ย ก็จะมีการแนะนำให้ทำสอบข้างนอกแหละให้เป็น
อืม
extended เพื่อให้มีโอกาสในการได้ B A หรือ A star
ครับ
แล้วก็สำหรับเด็กบางคนที่ top math แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เลือกตัว math ยากขึ้น advanced math แบบ additional math further pure math further math ใน
อืม Advanced Math ครับ ครับ
IGCSE
IG ครับ
ก็สามารถมาทำข้างนอกกับเราได้ สำหรับ English ก็ไม่ว่าจะเป็น first language second language หรือว่า literature ก็สามารถออกมาทำหรือเตรียมสอบกับที่เราได้ใช่ค่ะ
ทำที่เราได้เหมือนกัน ครับ
Science ก็ประเด็นเมื่อกี้ที่พูดไปในเรื่องของตัว single science หรือว่าตัวที่เป็นตัว double award ก็สามารถทำที่เราได้
ครับ
นอกจากนี้ก็จะมีตัวอื่นที่เรารู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้ยุ่งกับตัววิชาที่เลือกอยู่แล้วในโรงเรียนเลย แต่อยากทำให้จำนวน
อืม
IGCSE มันมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการได้ A star แล้วก็เหมือนทำให้โปรไฟล์มันแข็งขึ้นจริงๆ
อืม ครับ
การได้ A star เยอะเนี่ย นอกเหนือจากประโยชน์ของการสมัครมหาลัยเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ของการเลือกเรียนต่อ
อืม
ใน A level
ครับ
บางคนชิงทุน
อืมใช่ใช่
บางคนสมัครมหาลัยโรงเรียน top ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ พวกนี้ก็เป็นตัวเปิดโอกาสให้ตัวเองเหมือนกัน
ครับ อืมอืม
ก็อาจจะมีตัววิชาที่เราแนะนำแบบ เช่นโรงเรียนไม่ค่อยมีให้เลือกในไทยก็อาจจะเป็นstatistics อะไรเงี้ยค่ะ psychology จริงๆก็ไม่ค่อยมีใครทำ
สถิติอยากโชว์อยากโชว์ math ให้ลึกลงไปอีกก็ทำซะ
ใช่ค่ะ psychology ในโรงเรียนบางที่ไม่ได้มีให้เลือกซึ่งก็เป็นตัวที่น่าสนใจ
อ่าใช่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  ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ ทำได้ไว แล้วก็มักจะทำได้ดี แล้วก็เป็นการโชว์ balance ของleft brain แล้วก็ right brain
ครับ
ในการโชว์พวก part ของ creative ให้มหาลัยดูก็คือเรื่องของตัว art
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจค่ะ แล้วซึ่งจริงๆตัว Art and Design หรือ Fine Art เนี่ยคุณสามารถทำได้ ถ้าเริ่มไวหน่อยวางแผนดีอะค่ะ
ครับ
คุณสามารถมาทำได้ตั้งแต่คุณอยู่ประมาณ year 8 year 9
อืมอืม
แล้วก็ end of year 10 ก็คือ
ครับ
May June นะคะ May June ของปี
ครับ
year 10 สามารถส่งสอบได้เลย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไม่ได้แนะนำให้ไปทำพร้อมกันกับ
อืม
year 11 ทำได้ไม่ทำได้
ครับ
แต่ว่า workload มันก็จะเยอะขึ้นเพราะมันมีวิชาอื่นด้วย
ก็จะเยอะ เพราะเราก็เจอบางอย่างบางโรงเรียนเนี่ยครับคือถ้าแบบเหมือนสล็อตเหมือนวิชาเขามีเยอะก็จริงแต่สล็อตมันจะเหมือนจะขัดกันเองเช่นแบบว่าถ้าคุณเลือก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ใช่ค่ะ
Science ครบ3ตัวเนี่ยคุณจะเลือก Art ไม่ได้ทีนี้มันก็เป็นการเสียโอกาสน้องไปถ้าน้องรู้สึกว่าฉันก็อยากเรียน
ใช่ ใช่
art เหมือนกันเพราะฉะนั้นน้องก็จะสามารถเลือก
ใช่แล้วก็จริงๆ
art และสอบที่เราได้เลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
การเลือก IGCSE มันสมควรครบทุกกลุ่มอะค่ะ
อืมครับ
ค่ะซึ่ง Art Creativity Fine Art DT Drama Music เนี่ยสมควรมีอย่างน้อยหนึ่งตัว
ครับเอาเป็นการโชว์
ค่ะ
right brain
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผม
ซึ่งก็น่าสนใจค่ะ แล้วก็ทำได้ Early ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่อันนี้แชร์ก็คือว่า math เนี่ย
ค่ะ
น้องหลายคนเนี่ยเก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งแต่ว่ากลายเป็นว่า
ค่ะ
ห้องเด็ก top set อะที่จะ
มีแค่นั้นใช่ไหมใช่
ได้ทำแบบ Further Math
ค่ะ
IG เนี่ยมันมีจำกัด
ค่ะ
สุดท้ายก็นั่นแหละครับเราสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการที่แบบโอเคมาเรียนที่นี่แล้วก็สอบที่นี่ได้เลยเพื่อที่จะแบบสามารถเรียน
ค่ะ
Further Math ใน IGCSE ได้เหมือนเพื่อนๆที่อยู่ Top Set เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งอะค่ะของตัว Krutoo Homeschool เนี่ยเราเป็น Exam Center ของทั้งตัวEdexcel
ครับ
แล้วก็ของCambridge ใช่ค่ะ
Cambridge ครับ
จริงๆ เรามีของ Oxford AQA ด้วย แต่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ในตัวโรงเรียนของเราค่ะ
ครับผมโอเค
แต่ว่าก็อาจจะต้องมีเตือนนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดทำวิชาของการสอบ Early หรือสอบเองข้างนอก แล้วเป็นวิชาที่ทับซ้อนกับในโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อาจจะต้องเช็คนิดนึงว่าโรงเรียนจะโอเคไหมกับการมาสอบก่อนข้างนอก แล้วก็การสอบข้างนอกเนี่ยเน้นย้ำค่ะว่าถ้าเราต้องการสอบ
ครับ
Early แล้วเนี่ยเกรดเราต้องสูงที่สุด
อืม
ซึ่งก็คือ A star
ใช่
ไม่เอา A ไม่เอา B ค่ะ
ไม่มีการลองข้อสอบไม่มีห้าม
ไม่มีการลองข้อสอบใช่ค่ะ ทุกอย่างเป็น record ขึ้นไปค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆ
ครับ
การทำเนี่ยต้องทำเต็มที่ แต่เหมือนที่พูดตั้งแต่แรกอะค่ะ
อืม
IGCSE หลักสูตรชัดเจน มีมาตรฐานกลางถ้าเกิดคุณเตรียมตัวมาดี
ครับ
คุณเจอครูถูกใจคุณเจอ
อืม
consult ที่คอยประกบอะค่ะ ยังไงไม่พลาดเรื่อง A star ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็สำคัญตรงนี้ครับก็คือน้องทุกคนควรจะปรึกษา consult
ค่ะ
ของน้องเองก่อนเรา เรียกไงไม่อยากให้คิดเอง
ใช่ค่ะ
มาปรึกษา consult ที่ประสบการณ์ก่อนนะครับแล้วเรามา plan ว่ายังไงจะแบบ เกิดผลดีกับโปรไฟล์ของน้องที่สุดเราเรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ
เรามี mock exam ให้ด้วย
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อจะว่าน้องพร้อมในการสอบครั้งนี้จริงเพราะอย่างที่เราบอกว่าเราจะไม่มีการไปลองสอบเด็ดขาดเพราะว่าทุกอย่าง record ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่อยากจะสรุปในคลิปนี้ก็คือว่าการสอบ Early มีประโยชน์นะครับอยากให้ลองศึกษากันดูและถ้าสนใจ มา consult ที่นี่กันนะครับเราช่วยวางแผนให้ แล้วก็ช่วยติดตามให้ตรงไปตามแผนนั้นด้วย ก็คือทุกอย่างจบที่นี่เลยทั้ง consult ทั้งเรียนทั้งสอบนะครับ
ค่ะ
One Stop Service ครับผม Krutoo Homeschool และ
ค่ะ
APSthai ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ